ฟุมุฟุมิ Let's Play Thailand.
สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับดิฉันนะคะฟูมินะคะ
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่อธิบายครับว่าทำไมผมถึงอยากให้ถึง หนึ่งพัน ฟอลเร็วๆ คืออย่างแรกเลยครับคือ โอ Omlet Arcade ครับ มันคือไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์จาก Omlet Arcade มันพังบ่อยมากครับ เลยแบบ เออ อยากให้แบบ อยากให้มันแบบไออยากให้มันถึง หนึ่งพัน เร็วๆ เพื่อที่ผมจะได้ใช้ไลฟ์ของ YouTube โดยตรงเลย เพราะว่าอ่าของ Omlet อ่ะ มันแบบพัง เนี่ยอ่าวันที่ สิบสาม พังไปแล้วสองอันเนี่ย พังไปสองอันนะ ขนาดเพิ่งทำนะเนี่ย พังไปแล้วสองอันเลยเนี่ย คือแบบ โอ้โห พังไปเลยแบบนี้เลยเหรอ คือแบบ นั่นแหละครับ สาเหตุที่หนึ่ง สาเหตุที่สองก็คือ ผม อ่า จะให้พูดไงอ่ะ อ่า ผมกลัวครับ คือ ไม่ใช่กลัวอะไรหรอก คือ คือมันแบบ คือผมกลัวที่แบบ เออ เวลาผมใช้ Omlet Arcade Live แล้ว มันพัง อ่า พังไป พังไปแล้ว อ่ะ แล้วเผื่อมีคนดูน้อยลง หรือว่าคนฟอลน้อยลง ผมก็จะแบบ เออ เป้าหมาย หนึ่งพัน ฟอลมันก็จะลดลง มันก็มีโอกาสเป็นไปไม่ได้มากขึ้นครับ ส่วนข้อสาม ข้อสามเป็นข้อสุดท้ายแล้ว คือ Omlet Arcade อ่ะ เออ ถึงมันจะสามารถใช้ไอใช้กับเพื่อนได้ แต่มันให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ คือมันให้เราเลือกว่า เออ เราจะเลือก อ่า YouTube หรือว่า Omlet อ่า คือ Omlet Arcade อ่ะ มัน มันทำให้ผมลำบากมากเว้ย คือ คือสมมติว่าผมมีคลิปที่ดองไว้แล้วนะ อันนี้คือสมมตินะ คือผมดองคลิปไว้ แล้วผมอยากลงในแบบไลฟ์ คือผมอยากลงในแบบไลฟ์ อ่ะ Omlet Arcade มันจะไม่ตอบโจทย์ครับ คือ Omlet Arcade คือเราจะต้องแบบ เออ อ่า คือ Omlet Arcade เราจะต้อง Omlet Arcade คือเราต้องไลฟ์เลย คือผมอยากให้มันเป็นแบบกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น แล้วก็แบบแบบไปแค่ แค่นี้แหละคือเหตุผลที่ผมอยากให้ถึง หนึ่งพัน ซับ ใช่
งั้นฟูมิฟูมิไปแค่นี้นะจ้า ไปแล้วจ้า
ทุย <laughs> ไปแล้วครับ
にちもさちもいかないだらけ。ちちちまちま道のちもしちちちまちま君の気持ちまみむめみも雨のち晴れてなんかちょっとファンシー。